ค่ะทุกคนทำเครื่องดื่มเพื่อล้างหลอดเลือดกันนะคะนี่เตรียมไว้แล้ว มะนาวหนึ่งลูกค่ะนะคะนี่น้ำร้อนนะคะเดี๋ยวก็จะใส่ไปทั้งลูกเลย นะคะและนี่ก็คือขิงผงผงขิง <coughs> ใส่แก้วไว้แล้ว แล้วก็นี่น้ำผึ้งนะคะ ขาดไม่ได้เลยคือขวดนี้นะคะเครื่องดื่มน้ำสมุนไพร คาวตองเทพาดลนะคะและนี่อาจารย์ก็ เทไว้ละ สิบมิลลิลิตร นะคะเราก็นำทุกอย่างมาผสมกันนะคะจะผสมในเหยือกเลยแบบนี้ทีเดียวนะคะ หรือใส่แก้วก็ได้ นะเดี๋ยวอาจารย์จะเป็นใส่แก้วแล้วกันทุกคน เอาน้ำร้อนเทไปอืม มะนาวค่ะ มะนาวเนี่ยคือ ทำดื่มเช้าละลูกเลยนะ ซีกหนึ่งก็แก้วหนึ่งแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็น้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้ง แล้วก็น้ำผึ้งนะคะน้ำผึ้ง แฮปปี้เข้าบ้านไม่ได้แล้วแต่ความชอบนะคะหวานน้อยหวานมาก แล้วแต่ความชอบเลยโอเค คนคนคน ขิงผงเนี่ยนะคะไปจิ้มซื้อได้นะคะใน แอป สีส้มสีฟ้า ไม่แพงเลยนะคะกิโลหนึ่ง แบบเนี้ยซื้อมาทั้งกิโลเลยไม่แพงนะคะ และวันนี้นะคะ อาจารย์มีอาหารเช้านั่นก็คือ กล้วยค่ะโอ้ได้ทานกล้วยลูกนี้ละ หมดไหมเนี่ยคนเดียว <laughs> อ่ะตอนนี้นะคะสำหรับเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรคาวตองเทพดลนะคะเอาไว้ล้างหลอดเลือดล้างผนังหลอดเลือดใครที่มีอาการปวดตึงเกร็งชาข้อบ่าไหล่แขนขาอ่อนล้าอ่อนแรงนะคะเอาไปล้างหลอดเลือดให้สะอาดค่ะใครที่เป็นแบบนี้แล้วนะคะเป็นเส้นเลือดตีบแล้วเอาไปล้างหลอดเลือดให้โล่งให้โปร่งนะคะหลอดเลือดดีหลอดเลือดสะอาดเลือดดีเลือดไหลเวียนดีทุกร่างทั่วทุกร่างกายนะคะอาการแขนขาอ่อนล้าอ่อนแรงของเราก็จะหายไปติดต่อมาได้เลยนะคะศูนย์ เก้า แปด เก้า สี่ หก แปด เก้า ห้า ศูนย์ค่ะแต่ก่อนที่จะดื่มน้ำขิงแบบนี้นะคะ ก็ต้องดื่มน้ำคาวตองก่อนนะคะเดี๋ยวขอตัวไปล้างหลอดเลือดก่อนค่ะทุกคน วันนี้นะคะอาจารย์มาแนะนำทุกคนนะคะให้ใช้วิถีธรรมชาติดูแลตัวเอง เราดื่มเริ่มต้นนะคะเช้า สิบมิลลิลิตร ก่อนนอน สิบมิลลิลิตร เท่านั้นเองค่ะแล้วก็ดื่มน้ำตามมากๆคำว่าดื่มน้ำตามมากๆแปลว่าอะไรหนึ่งวันนะคะให้ดื่มน้ำได้ทั้งหมดสามลิตรนะคะทุกคนแบ่งช่วงในการดื่มนะคะชั่วโมงแรกของการตื่นให้เราดื่มได้น้ำอุ่นเนี่ย หนึ่งลิตรนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยชั่วโมงละแก้วชั่วโมงละแก้วเป็นน้ำอุ่นก็ได้หรือว่าน้ำอุณหภูมิห้องก็ได้จนถึงหกโมงเย็นหลังหกโมงเย็นแล้วไม่ดื่มแล้ว ไม่ดื่มเยอะแล้วนะคะ ดื่มเมื่อหิวอีกแก้วหนึ่งคือน้ำอุ่นก่อนนอน จะเป็นน้ำขิงก็ได้นะคะ ถ้าทำแบบนี้รับรองได้เลยค่ะว่าเจ็ดวันมีหลอดเลือดที่สะอาดนะคะ แขนขาอ่อนล้าอ่อนแรงจะมีเรี่ยวแรงขึ้นมาเลยค่ะ อ่ะไม่ต้องเชื่อหรอกค่ะ ไปทำกันดูแล้วกันนะคะ โอเคค่ะทุกคนอาจารย์ไปดื่มน้ำล้างหลอดเลือดก่อนนะคะ